แต่พอมันปั่นมาถึงตรงศาลาเนี่ยมันมืดละ มันบอกว่าสิ่งที่มันเห็นเนี่ยตรงศาลาเด็กคนหนึ่ง ใส่ชุดนักเรียน
就是
ซึ่งไอ้แจ็คมันบอกว่ามันคุ้นหน้าเด็กคนนี้มากเลยไอ้แจ็คขับผ่านปุ๊บเด็กผู้ชายคนนี้ก็หันมองพอจังหวะที่หันมองปุ๊บคอก็หักก็ ไอ้แจ็คบอกชัด สวัสดีครับเจอกับเราสองคนนะฮะในรายการใหม่ที่มีชื่อว่า
เจอดีเพราะติดเกมนั่นเองค่ะ
เรียกง่ายว่าเป็นช่วงที่ขี้เกียจเล่นเกมนะฮะและคนที่แบบทำคอนเทนต์เล่นเกมจะรู้เนาะบางทีเราเล่นไปก็จะเบื่อ
ใช่ค่ะ
จะเปลี่ยนมาเป็นการเล่าเรื่องหลอนๆนะของลุงเหนือในสมัยที่ที่ป้ายังเด็กๆอยู่อ่าแต่ก็ยังคงคอนเซ็ปต์นะฮะก็ยังอยู่ในโหมดโหมดเกมนั่นแหละเพราะเด็กๆสมัยเด็กลุงเหนือก็เป็นคนที่ติดเกมตั้งแต่เด็กเลยนะไม่ใช่ว่ามาเพิ่งตอนแก่แล้วเหนือมาเล่นเกมเหนือก็เล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคือตอนนี้จะตีสี่แล้วนะฮะไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสเห็นไหมนะตีสี่แล้วนะฮะ เล่นสกรรมเสร็จก็มานี่เลยนะครับผมทั้งคู่เลยนะเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า ช่วงนั้นน่าจะเป็นถ้าป้าจะไม่ผิดนะจะเป็นช่วงประมาณป้าปสามหรือปสี่นี่แหละประมาณเนี้ยป้าเก้าขวบหรือสิบขวบไม่รู้ก็คือป้าอยู่ในจังหวัดลพบุรีอำเภอชัยบาดาล ช่วงตอนเด็กนะไม่ได้อยู่ที่ราชบุรีนะ ก็ไปอยู่กับยายที่นู่นนะเนาะสมัยนั้นอะในยุคที่เป็นช่วงที่เพ เพวันเพหนึ่งเพสเตชันวัน
PlayStation วันมาแรกๆเลย
อ่ากำลังจะเข้าใช่กำลังแรกๆเลยในในแถบที่ป้าอยู่อ่ะมันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองมากไงมันอยู่ออกเป็นเป็นย่านชนบทเลยเรียกว่าบ้านนอกเรียกว่าบ้านนอกคอกนาเลยสมัยนั้นไฟน้ำน้ำไฟก็ยังไม่มีน้ำก็ยังเป็นอันนี้ต้องขอเท้าความก่อนนะครับท่านผู้ชมนะน้ำอ่ะต้องใช้ใช้บ่อโยก
โยอ
โยกในวัดอ่าเป็นบ่อโยกในวัดจะมีอยู่ที่เดียวในหมู่บ้านก็คือเป็นบ่อบ่อโยกน้ำบาดาลในวัดก็จะต้องใช้ซาเล้งดุนไปกันแล้วก็เอากระป๋องกระมังเนี่ย
ในวัด
ไปดุนกันส่วนไฟก็เข้ามาแหละเพิ่งจะเริ่มเข้ามาแต่ก็กลางคืนก็ยังใช้เป็นตะเกียงกันอยู่นะเป็นเป็นตะเกียงน้ำมันก๊าซอะ ที่ใส่กระป๋องน้ำมันเครื่องอะไรเล็กๆน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์เงี้ยแล้วก็ใส่ไส้อ่าแล้วก็ใส่ไส้เชือกแล้วก็จุด
ที่เคยเห็น
แล้วก็เติมน้ำมันก๊าซเรื่องมันมีอยู่ว่าที่ป้าเอ่ยถึงเรื่องเกมเพย์วันมันมีอยู่ร้านหนึ่ง เป็นร้านอู่ซ่อมรถซ่อมรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์นะถ้าป้าจำไม่ผิดนะคือเขาเปิดเป็นร้านเกมด้วยเครื่องมันเป็นเครื่องเกมก็แบบทีวีโง่ๆทีวีจอแก้วโง่ๆสักประมาณยี่สิบนิ้วสองหรือสามเครื่องอะไรป้าไม่แน่ใจนะจะมีเพย์วันรุ่นเก่ารุ่นที่เป็นแบบบล็อกใหญ่ๆบล็อกตัวเก่าใหญ่ๆอ่าเป็นเครื่องเก่าๆนั่นแหละมีอยู่ประมาณสามเครื่องแล้วก็ทีวีโง่ๆ
อ๋อ จริง
อยู่สามจอเรื่องมันเกิดขึ้นช่วง วันศุกร์ วันศุกร์ก็คือเราก็ไปโรงเรียนอะ ปาก็ไปโรงเรียนกันกับเพื่อนอะนะก็ไปโรงเรียนกับเพื่อนก็นัดเพื่อนไว้ว่าเฮ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์มาเล่นบ้านกันไหมล่ะสมัยก่อนไม่มีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นะก็จะแบบ จักรยานอ่ะ
จักรยานถีบกันนะ
อ่าจักรยานแว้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 นอ่ะไอแฮนด์ตรงๆก็ไม่เอาต้องดัดเป็นแฮนด์แฮนด์ดัดอะแฮนด์ยกอะไว้ยกล้ออะไรประมาณนั้นอ่าแล้วเบรกเอาออกนะ
อืม เอาเบรกออก
คือคือถ้าคนในยุคลุงเหนือจะรู้นะเอาเบรกออกแล้วก็เราใช้รองเท้าแตะแบบเอาตีนไขว้แบบฟ้าแล้วก็ตีนไปเบรกอ่านั่นแหละคือวิถีวิถีของเด็กบ้านนอกนะก็คืออย่างที่บอกมันมันไม่เหมือนยุคนี้ยุคนี้อ่าเด็กๆก็เข้าถึงง่ายใช่ไหม
ใช่
แค่เปิด Wi-Fi เล่นโทรศัพท์ก็ได้เลยอ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อเลยกว่าจะไปไกล ก็คือวันศุกร์เนี่ยหลังจากเราเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นัดกันละนัดกันเพื่อนก็จะมีแจ็ค มาก็นะไอ้แจ็คก็เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทเลยอ่ามีแจ็คมีหนุ่มเนี่ยหนุ่มวันนั้นเหมือนเหมือนหนุ่มจะบอกว่าหนุ่มมันไม่ว่างมันก็ไปช่วยช่วยพ่อหรือแม่ทำไปไปเกี่ยวข้าวแล้วที่นู่นจะเป็นเป็นเกี่ยวข้าวนะเป็นนาข้าวก็เลยได้ได้แค่คนเดียวก็คือได้แจ็คคนเดียวนัดกันก่อนนัดกันที่โรงเรียนอ่ะคืนนี้ป้าก็กลับ
อ๋อ
ขับจักรยานนะแล้วก็ไป ไปโรงเรียนระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนก็ สี่กิโล สี่กิโลระยะห่างจากบ้านไปโรงเรียนป้าก็ใช้จักรยานปั่นไป
อืม
ตอนขากลับมาเนี่ยป้าก็ปั่นกลับมาแล้วหลังจากนัดเพื่อนแล้วนะนัดแจ็คแล้วนะป้าก็ปั่นจักรยานกลับมาพอจักรยานกลับมาปุ๊บอ่าพอถึงแยกเนี่ยพอเราออกจากโรงเรียนมาเนี่ยมันก็จะถึงสามแยก สามแยกเราเลี้ยวซ้ายจะไปบ้านเราแต่เลี้ยวขวาจะไปทางเพชรบูรณ์ทีนี้ป้าก็อ่าเลี้ยวซ้ายก็จะกลับมาบ้านแหละแต่ตรงข้ามทางแยกสามแยกเนี่ยมันจะมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่ง ก็เวลาช่วงเนี้ยก็ประมาณ สี่โมง สามโมงครึ่งสี่โมงแล้วเป็นช่วงที่แบบ คนชุกชุมเลยคือแบบช่วงโรงเรียนเลิกโรงเรียนเพิ่งเลิกเนี่ยฟ้าขับออกมาปุ๊บถึงทางแยกอุ้ยคนมุงมันเยอะเลย
เพิ่งเลิกอ่า
คนมุงมันเพียบเลยมุงมันอยู่ตรงศาลา แล้วก็ขับแล้วก็มองนะก็มองดูเอ๊ะมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดอะไรขึ้นทีเรามองไปดูเราเห็นแล้วแหละรู้แล้วว่าเกิดอุบัติเหตุ เป็นรถจักรยานยนต์เมดนะ เมดหรืออะไรไม่รู้เนี่ยสักยี่ห้อหนึ่งเป็นเป็นจักรยานยนต์ของผู้หญิง จักรยานสี่จังหวะของผู้หญิง ล้มอยู่เห็นจักรยานแล้วก็เฟรมเฟิร์มแตกก็ตรงกระจกแตกอยู่ตรง เยื้องๆศาลาไปนิดนึงแต่คนก็จะมุงอออยู่ตรงศาลาเพราะว่าจะมีบางคนก็รอรถขึ้นรถเมล์กลับบ้านอะไรเงี้ย ก็แค่แค่มามองดูว่าโอเคมีอุบัติเหตุแต่เราไม่รู้หรอกว่าว่าคืออะไรแล้วก็ไม่สนใจอะไรก็คนก็กู้จงกู้ชีพก็มา
อ๋อ
คนก็มุงมันเป็นไทยมุงเยอะเลยเราก็ปั่นจักรยานกลับบ้านไปอันนั้นก็ไม่มีอะไร เช้าของวันเสาร์
ชีวิตสัตว์
เช้าวันเสาร์เรานัดกันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไป ไปไปเล่นเกมกันไปเล่นเกมเพย์วันช่วงนี้จะติดแบบ Winning Winning ก็จะอย่างตอนนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นอ่าเปสไง
อืม
เปส พี เอส อ่ะ อ่าเป็น Pro Evolution Soccer แต่เมื่อก่อนเราใช้อ่าชื่อว่า Winning อ่าได้คนคอเกมเกมเพย์เหมือนกันนะ PlayStation ก็จะรู้จักนั่นแหละ อ่านี่ปาก็ โอ้ยโหนอนหลับอะนอนคืนว่าเอ้ย พรุ่งนี้
ตื่นเต้น
อ่าตื่นเต้นเราเก็บตังค์มาทั้งอาทิตย์ด้วยไงก็คือได้เงินไปแค่สิบบาทนะแบบเราก็เก็บเขาคิดราคาเป็นชั่วโมงละยี่ยี่สิบบาทหรือสิบบาทหรือสิบห้าบาทอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะแต่ป้ารู้สึกว่าป้าจะได้เล่น
เออ
เก็บตังค์ไปเล่นได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้อ่ะมาเช้าวันนั้น มาเช้าวันนั้นก็อ่ะแล้วป้าก็ อาบน้ำแต่งตรงแต่งตัวไปปูปังปันแล้วเตรียมจักรยานคู่ใจแล้วเตรียมตัวแว้นไปรอที่ร้านไอ้นี่แหละแล้วกันก็เจอกันละ ตรงแจ็คก็มาแล้วก็ไปเล่นเกมด้วยกันไปกดวินนิ่งกันกดวินนิ่งกันไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง อ่าชั่วโมงหนึ่งพอเริ่มเขาเริ่มจะเบื่อแล้วเกมนึงก็รถซิ่งสายฟ้า ไปเลยแมกนัมโซนิกอ่าเป็นรุ่นป้าอะไรอย่างเงี้ยเออก็นั่งต่างลงต่างรถกันแล้วก็นั่นแหละเล่นสองเกมเนี่ยแหละวันนั้นจำได้ว่าเล่นอยู่สองเกมนี้แล้วก็ เฮ้ยอ่ำเฮ้ยแจ็คหมดแล้วว่ะก็คือสมัยก่อนจะตั้งเวลาที่โทรทัศน์ถ้าหมดเวลาเพื่อเขาก็ มันก็โทรทัศน์ก็จะดับ
อ๋อ
อ่าแล้วเราจะจะต่อเวลาเล่นเพิ่มแล้วก็ ไปบอกเจ้าของร้านให้มาเราก็ดูว่าเอ้ยหมดแล้วว่ะหมดแล้วตังค์หมดแล้วแจ็คมีเหลือตังค์ไหมมีแจ็คบอกว่าเฮ้ยตังค์ก็ไม่มีแต่ยังไม่เที่ยงอ่ะสี่โมงเช้าอ่ะ
อ๋อสี่โมงเช้า
สี่โมงเช้าก็สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยที่เราก็คุยกับแจ็คก็เอ้ยไปปั่นจักรยานเล่นคลองซอยกันดีกว่า แล้วก็ปั่นขากลับเนี่ยเราก็ปั่น เลาะคลองซอยข้ามทางรถไฟมากันแล้วก็เลาะคลองซอยคลองซอยก็จะเป็นคลองชลประทานที่แยกออกมาแยกออกมาจากคลองหลักน้ำเนี่ย จากคลองใหญ่เพื่อทำการเกษตรหรืออะไรแค่นี้ก็จะเป็นคลองหรือสามารถแบบเออไอช่วงที่มีแผงกั้นกั้นน้ำเนี่ยน้ำก็จะไหลลงมาปุ๊บมันก็จะเป็นน้ำตกน้ำตกอะไรแล้วก็เล่นได้ไง
อ๋อเข้าใจ
เออแล้วเอ้ยแจ็ค หางมหอยงมปูงมปลาเล่นน้ำตรงนี้สักพักดีกว่า
สมัยก่อนเยอะเลย
อ่าก็โอ้ยสมัยก่อนมันอุดมสมบูรณ์มากมันก็ทั้งปลาซัคเกอร์ปลาบู่ปลากัดกันหาได้ปลาหมอปลาอะไรเงี้ยก็อยู่ในคลองซอยกลับไปเล่นน้ำมาแล้วแหละนี้ล่วงเลย เล่นกันไปไม่ดูเวลาล่วงเลยมา สี่โมง
สี่โมงเย็นเลย
จากสี่โมงเช้าข้ามมาสี่โมงเย็น
สี่โมงสิบ หกชั่วโมง
อ่ะเล่นกันแบบตัวเปื่อยเล่นกันโอ้ยจนที่เราบอกเฮ้ยแจ็คหนาวแล้วว่ะไม่ไหวแล้วจะเย็นละ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วแจ็คอะบ้านมันอยู่ไกลกว่าป้าไง ป้าก็ เดินทางไปปุ๊บก็ ถึงบ้านแต่แจ็คมันต้องขับเลยบ้านป้าไปอีกเลยโรงเรียนไปอีก
โอ้โห
เลยโรงเรียนไปอีกประมาณสิบกว่ากิโลกับยี่สิบกิโล
โอ้โห
ปั่นจักรยานนะสมัยก่อนเนี่ย ที่ดูมีมานะแค่ไหนอ่ะทีนี้บอกว่าแจ็คไปก็สี่โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเองอาจจะกลับ เออเดี๋ยวมึงก็จะกลับบ้าน ดึกเดี๋ยวมันมืดลำบากมึงเออเดี๋ยวพ่อแม่ด่าอะไรอีกเงี้ยพอป้าก็แป๊บเดียวก็ถึงป้าสิบนาทีก็ถึงบ้านแล้วอย่างเงี้ยขับจักรยานมาปุ๊บ
อะไรนะ
ก็มาถึงบ้านป้าแล้วบ้านป้าตรงข้ามจะเป็นวัดแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าต่อมันมีอีกหลายเรื่องเลยครับท่านผู้ชมนะมันจะมีอีกหลายเรื่องเลยที่เกี่ยวกับลุงเดี๋ยวจะเจอ อะไรพวกเนี้ยเรื่องลี้ลับพวก ผีวิญญาณหลอนๆเยอะเลยเพราะบ้านอยู่ตรงข้ามกับวัดด้วยอ่ะเรามาสู่เรื่องนี้กันก่อนก็มาถึงบ้านแล้วเราก็ เอะใจก็ ก็เพื่อนมันจะกลับบ้านถามแจ็คใช้เวลาขับมา ปั่นจักรยานมาเนี่ยกี่ชั่วโมงวะจากบ้านมาบ้าน แจ็คก็บอกว่าก็ประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะแล้วก็ดูเวลาดูมาถึงบ้านไปก็สี่โมงครึ่งแล้วนะเออชั่วโมงครึ่งโอ้ยหกโมงเลยนะแจ็คบอกโอ้ยทันเดี๋ยวกูวิ่งปั่นกัน
อืม
เดี๋ยวก็ปั่นยืนที่แบบสมัยก่อนแบบเพิ่มความเร็วแจ็คก็ปั่นจักรยานกลับไป
อ๋อ
วันเสาร์ก็ผ่านไปก็ไม่มีอะไรป้าป้าใช้ปกติชีวิตปกติมาวันอาทิตย์ก็ ก็นั่นแหละวันอาทิตย์ก็ไปช่วยยายถามว่าช่วยไหมก็ ผมไม่ได้ช่วยอ่ะ เสาร์อาทิตย์ก็ผมไปเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยป้าก็จะไปนั่งเล่นอยู่ใต้ใต้ต้นไม้เงี้ยยายก็จะเกี่ยวหญ้าเอ่อเกี่ยวข้าว ตรงเกี่ยวตรงใต้ต้นไม้ก่อนให้เป็นเตียนก่อนแล้วก็นั่งเล่นกัน วันอาทิตย์ก็ผ่านไปหนึ่งวัน มาวันจันทร์ อันนี้คือสิ่งที่ไอ้แจ็คเป็นคนเล่านะ อันนี้ปาไม่ได้ไม่ได้เห็นไม่ได้สัมผัสหรือไม่ได้เจอนะ อ่ะก็มาถึงที่โรงเรียนปุ๊บ ไอ้แจ็คก็ ตาตื่นมาเลยตอนนั้นไปโรงเรียนตาก็ไปกันแต่เช้าเลยก็หกโมงหกโมงหกโมงครึ่งก็ถึงโรงเรียนกันละ
โอ้โหไปเช้าจัง
อืมไปเช้าไปเช้า ก็พอไปถึงปุ๊บไอ้แจ็คปั่นจักรยานมาถึงป้าปั่นจักรยานมาถึงก่อนนะแบบเอากระโปรงกระเป๋าขึ้นไปบนห้องชั้นสามบนตึกก็ไอ้แจ็คก็วิ่งมาตาตาตื่นเลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้วันเสาร์อะวันเสาร์ที่กลับบ้านไปไอ้แจ็คมาเล่าให้ฟังว่าพอไปถึงตรงศาลาที่เกิดอุบัติเหตุ มันบอกว่ามันแทบจะปั่นจักรยานเนี่ยมานอนกับป้าเลยสิ่งที่มันเห็นน่ะ อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะไอ้แจ็คเนี่ยมาเล่ามาบอกว่า มันก็ปั่นจักรยานมาเนี่ยพอจะถึงศาลาตรงเนี้ย มันคาดว่านะไม่มีนาฬิกานะแต่มันคาดว่าน่าจะประมาณห้าโมงห้าโมงแล้วหรือประมาณห้าโมงนิดๆหรือห้าโมงครึ่งเนี่ยช่วงนั้นไม่แน่ใจว่ามันเป็นฤดูอะไรนะฤดูหนาวหรือเปล่านะที่ตอนเย็นน่ะมันจะมืดไว
มันจะมืดไวมาก
มันจะมืดไวมากเลยบอกว่าเฮ้ยมันก็ยังสว่างสว่างเลยนะปั่นมาจากบ้านปาเนี่ยมันยังสว่างสว่างเลยนะแต่พอมันปั่นมาถึงตรงศาลาเนี่ยมันมืดละ มันบอกว่าสิ่งที่มันเห็นเนี่ยตรงศาลานะ มีเด็กคนหนึ่ง ใส่ชุดนักเรียน
ใช่
ซึ่งไอ้แจ็คมันบอกว่ามันคุ้นหน้าเด็กคนนี้มากเลยเพราะเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันโรงเรียนป้าโรงเรียนก็โรงเรียนเดียวกันมันคุ้นหน้ามากเลยน่าจะเป็นอ่า ไอ้ห้องหนึ่ง อยู่ห้องหนึ่ง
ชั้นเดียวกัน
อ่ะอยู่ห้องหนึ่งอ่ะสี่ทับหนึ่ง แต่ป้ากับแจ็คอะอยู่ห้องสอง สี่ทับสอง มันมันคุ้นหน้าว่าเฮ้ยเด็กคนเนี้ยเฮ้ยมันไอ้ห้อง ไอ้ห้องหนึ่งนี้ว่ะแจ็คบอกว่าห้องหนึ่งนี้ว่ะมันก็ก็ไม่สนิทกันมากนะเมื่อก่อนนี้ห้องหนึ่งกับห้องสองมันจะแบบ
อ๋อ
อ้าวมันจะต้องแบบห้องหนึ่งห้องสองมันจะมีแค่สองห้องกันนั่นแหละสมัยก่อนโรงเรียนแบบมันนอกมันนอกก็คือแจ็คเขาบอกว่าปั่นจักรยานไปก็ปั่นปั่นแล้วก็มองหน้ามันปุ๊บไอ้นี้ไอ้เด็กคนเนี้ยมันก็ยืนมันก็ยืนรอเหมือนรอรถอยู่นะไอ้แจ็คก็งงแหละแจ็คก็สงสัยว่าเอ๊ะ
เข้าใจค่ะ
วันนี้วันเสาร์มันแต่งชุดเรียนมาทำไม ก็เป็นช่วงในปกตินะไม่ได้มีเลือดคราบเลือดคราบหน้าเละเทะอะไรไม่มีนะแต่มันมองที่มันมองคือตอนนี้มันสลัวแล้วนะตรงศาลา อ่ะมันยืนเยอะๆตรงศาลายืนนิ่งๆแล้วพอจะหันหน้าไปมอง มันก็หันหน้ามองตามแจ็คอย่างเงี้ยไอ้นี่แจ็คมันก็แบบเหมือนขึ้นอ่ะเหมือนแบบเฮ้ยมองหน้าทำไมวะอะไรเงี้ยอ้าวเหมือนเหมือนจะมันจะเก่าอะเฮ้ยมองหน้าทำไมวะ
อ๋อ
แจ็คก็จอดจักรยานเอาตีนอย่างที่บอกเบรกไม่มีต้องเอาตีนไขว้ป้าแล้วก็ไปแหย่ขัดล้อตรง
อือหือ
ตรงบางกลล้อป้าแล้วก็เบรกเครียดแจ็คบอกเล่าให้ฟังว่าเบรกเครียดปื๊ดฝุ่นแบบตรงขอบขอบริมทางฝุ่นฟูดเลย แล้วแจ็คก็ถามว่า เฮ้ย ชื่อนี่นี่ตื้อ เฮ้ยมองหน้ากูทำไมวะอ่าพูดภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะเฮ้ยมองหน้ากูทำไมวะ ไอ้นี่ก็ไม่พูดอะไร ไอ้คนที่ยืนอยู่ไอ้เด็กคนนี้มันก็ยืนก็ยืนมองหน้า
ยิ่งคนเดียวเลย
ยืนอยู่คนเดียวตรงศาลามีคนเดียวมันมืดแล้วแจ็คถามว่า อ่ามองหน้าทำไมวะมันก็ไม่พูดไม่พูดอะไรเลยนะแล้วบอกว่ามันก็อยู่ตรงนั้นแหละประมาณสักนาทีสองนาที ก็ไอ้คนเนี้ยมันก็มองมองหน้าแบบ แจ็คบอกว่ามันในตอนนั้นอ่ะคือมันแบบหมั่นเคี้ยวมากเลยว่ะอยากจะแบบลงไปหวดแบบแบบอยากจะไปไส้หน้ามันสักทีนึงอะไรเงี้ยเออแจ็คก็บอกว่าแต่มันมันไม่พูดอะไรไงมันแค่มองหน้าเฉยแจ็คบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์มึงเจอกูอ่ากะว่าแบบเดี๋ยวไปบอกเพื่อนบอกอะไรกันเดี๋ยวว่าเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกู
โอ้
เดี๋ยวมึงเจอพวกกูแน่อะไรเงี้ยอ่าที่โรงเรียนวันจันทร์มึงเจอกูแน่อะไรเงี้ยมองหน้ากูใช่ไหมอะไรเงี้ยแจ็คก็บอกว่ามันก็ขับจักรยานปั่นต่อไป มันบอกว่าทีเนี้ยปั่นไปอีกสักประมาณกิโลหรือสองกิโลไม่รู้ทีเนี้ยมืดตึ๊บแล้ว น่าจะช่วงหกโมงเย็นแล้วมันบอกมืดตึ๊บแบบมืดสนิทเลยแล้วสมัยก่อนอ่ะมันไม่เหมือนสมัยนี้นะได้แบบว่าไฟทางจะมีแบบครบอ่ะยิ่งเป็นแถบชนบทแถบบ้านนอกเนี่ยโอ้ยไปสักทีหนึ่งแหละจะเจอบ้านคน สักแปดร้อยเมตรเจอบ้านหลังหนึ่งริมถนนอะไรเงี้ย มันก็ปั่นจักรยานไปตรงเนี้ยมืดแล้วแล้วมันมองเห็นว่าข้างหน้าเนี่ย มีร้านค้าเปิดไฟอยู่ ก็จะมีไฟจากเสาไฟนะยื่นมาหลอดเดียวเป็นหลอดนีออนแบบเก่าๆไฟทางแบบเมื่อก่อน
ไม่ค่อยสว่าง
ไม่ก็ไม่ค่อยสว่างมากแต่มันเคยผ่านประจำมันรู้ว่าตรงเนี้ยเป็น ร้านค้า มันก็เลยบอกว่าเหนื่อยอยากจะซื้อน้ำอัดลมสักถุงนึงเมื่อก่อนก็จะใส่ถุงแล้วก็หิ้วแขวนแฮนด์จักรยานบอกว่าเออก็แวะซื้อแล้วก็ไปจอดที่ร้านนี้แล้วก็
อ๋อ
พอไปจอดถึงปุ๊บบอกป้า อ่าเอาน้ำอัดลมเนี่ยน้ำยี่ห้อนี้น้ำสีดำยี่ห้อนี้บอกน้ำถุงนึงอ่าสมัยก่อนก็ถุงละสิบบาทแต่สิบบาทนะสมัยนี้ไม่รู้กี่บาทละ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าบาทสมัยก่อนสิบบาทใส่น้ำแข็งไว้นะเต็มเต็มล้นถุงฟองฟูมันบอกว่าสูบโอ้โหชื่นใจมากเลยมันบอกว่าขณะที่มันกำลังจะก้าวขาปั่นจักรยานไปป้าบอกว่าโอ้ยยังไม่กลับบ้านอีกเหรอมันทำอะไรมาทำอะไรกันเนี่ยไอ้นุ่มมาทำอะไรไม่กลัวผีเผลอหรือไง ฮะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยอุบัติเหตุเพิ่งเกิดกันเนี่ยไอ้ตรงศาลาที่ผ่านมาเนี่ยหน้าโรงเรียนน่ะไอ้ตรงแยกสามแยกหน้าโรงเรียนแจ็คก็ แจ็คก็อึ้งไปนิดนึงบอกว่าโอ้แจ็คแต่มันก็โล่งใจว่ามันผ่านมันขับผ่านมาแล้ว แจ็คก็บอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรหรอกป้า ผมปั่นนี้บ่อย ปั่นไปปั่นมาบ่อยโอ้ผีเผลอเลยไม่มีหรอกโธ่มันก็ทำแบบพูดเก่าๆอะเข้าใจไหมเด็กแบบ
อืมเข้าใจ
เก่าๆโอ้ไม่มีหรอกป้า กลัวอะไรไร้สาระอ่าแจ็คก็ ป้าบอกเออมึงก็ไม่กลัวมึงก็อย่าไปท้าตรงท้าทายพูด หนูจะเจออะไรอย่างเงี้ยป้าเขาก็ตะโกนเลยบ่นๆเลยมาไล่หลังนั่นแหละแจ็คก็ปั่นจักรยานออกมาละ ทีนี้ตอนออกไปบอกว่ายังไม่ถึงห้าร้อยเมตรเลย ทีเนี้ยมองไม่เห็นหลังบ้านไอ้ตรงป้าเลยนะเลยว่าเลยร้านนั้นมาไกลแล้วที่ถนนมันมืดตึ๊บเลยเราจะเห็นไฟก็ต่อเมื่อมีจักรยานยนต์มีมอเตอร์ไซค์สวนทางมาหรือว่ารถยนต์สวนทางมานั่น อ่าหรือว่ารถตามหลังมาเงี้ยเราก็จะรีบปั่นมันบอกว่าตรงนั้นไม่มีรถผ่านสักคันแจ็คอะบอกว่ามันปั่นมายังไม่ถึงห้าร้อยเมตรเลย มันเห็นข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะ ที่กำลังจะถึงเนี่ยยังไม่ถึง มันเห็นมีคนยืนอยู่ แต่ที่เด็กตรงนั้นคือ ไอ้คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย แต่งชุดนักเรียน
อุ้ยคนลุก
ขนลุก ขนลุก
ไม่หนูก็ขนลุกเหมือนกัน
แต่งชุดนักเรียน แล้วมันบอกว่าเฮ้ยมันคลับคล้ายคลับคาไข่วะไอ้เนี่ย เหมือน ที่กูผ่านมาตรงศาลาเหมือนไอ้ไอ้ห้องหนึ่งอ่ะ
ที่ศาลา
เหมือนในห้องหนึ่งเลยมันบอกมันก็ยังไม่แน่ใจ ที่พอขับโอ้ยขนลุกว่ะพูดดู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 ดิดูผู้ชมดูขนลุกจริงๆอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะอันนี้ประสบการณ์จริง แต่ก็มันก็บอกว่ามันก็ปั่นไป พอจะถึงเนี่ยพอ จังหวะฉากที่มันเข้าไปใกล้ มันบอกว่าจังหวะนั้นอ่ะมันเหมือนห้วงเวลามันสโลว์ไปหมดอ่ะมันบอกว่าพอระยะที่มันเห็นหน้าแล้วเนี่ยเข้าไปใกล้จนมันเห็นหน้าน่าประมาณไม่ถึงเมตร พอมันยืนอยู่ริมใช่ไหมแจ็คก็ปั่นจักรยานอยู่ตรงริมฟุตบาทมันจะต้องแบบเฉียดกันแจ็คเข้าไปใกล้ๆปุ๊บแจ็คบอกเลยกูว่าใช่ชัวร์ ไอ้ชุดนักเรียนคนเนี้ย มันก็คือไอ้เด็กผู้ชายที่ยืนอยู่ตรง ศาลาที่ผ่านมาเมื่อกี้ ใส่ชุดนักเรียน ไอ้นี่เลยไอ้ห้องสี่ทับหนึ่งไอ้คนนี้เลยซึ่งแจ็คบอกว่ามึงเป็นไปไม่ได้ที่มึงจะมายืนอยู่ตรงนี้ เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
แจ็คมันปั่นจักรยานมามันเลยมาแล้วแล้วก็ยังไม่มีรถคันไหนสวนเลยแจ็คหรือผ่านหรือเลยหรืออ่าจะบอกว่าไอ้นี่มันขึ้นรถมาแล้วมาลงตรงนี้มันจะมาลงตรงนี้เพื่อ ใช่ไหมดึกๆกลางค่ำเมื่อคืนแล้วแจ็คบอกจังหวะนั้นน่ะมันรู้แล้วว่าไอ้นี่ไม่ไม่ใช่คนแน่ มันต้องเป็นผีแน่แล้วทีนี้พอจังหวะที่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกลูกคือไอ้นี่นะ ป๊าบแจ็คก็ปั่นจักรยานมาตื้อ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 จังหวะที่หันหน้ามามอง ทีนี้ไอ้เด็กผู้ชายคนเนี้ย จากจำได้ที่มันยืนอยู่ตรงศาลาแล้วมันมองหน้าแบบปกตินี้ใช่ไหม ทีนี้ ไอเด็กผู้ชายนี้ไอแจ็คปั่นจักรยานมาปุ๊บไอเด็กผู้ชายนี้ ไอแจ็คขับผ่านมาปุ๊บเด็กผู้ชายคนนี้ก็หันมอง ก็ยิ้ม ยิ้มแบบ ยิ้มแบบไม่ได้ปากฉีกปากอะไรนะยิ้มแบบปกติยิ้มยิ้มยิ้มมองไอ้แจ็คก็หันมองปุ๊บพอจังหวะที่หันมองปุ๊บคอมันหักลงปึ๊บ ไอ้แจ็คบอกชัดเลยกูเห็นชัดเจนเลยว่าจังหวะที่ขับคอผ่านมองปุ๊บมัน ยิ้มไม่เสร็จปุ๊บมันคอมันคอมันหักลงกึ๊ก ไอ้แจ็คบอกว่ามันได้ยินดังกึ๊บ ได้ยินกึ๊บแล้วคอหักกึ๊บทีนี้ไอ้แจ็คปั่นจักรยานแบบสุดชีวิตเลยแบบ ไปเลยแม็กนัมเหมือนตอนที่เล่นเกม เมื่อตอนเช้าไอ้แจ็คมันมันเป็นความตลกที่มันไม่ตลกเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
คือตอนที่แจ็คเล่าให้ฟังมันบอกมันพูดอย่างนั้นจริงบอกมึงจำได้ไหมตอนเช้าตอนตอนเช้ามึงเล่นเกมกับกูอะที่มึงเป็นโซนิกมึงเล่นเป็นโซนิกกูเล่นเป็นแม็กนัม มันบอก กูคิดในใจเลยไปเลยแม็กนัมมันก็ทีนี้มันก็ปั่น คือมันเหมือนตลกนะแต่อยู่นั้นมันไม่ตลกเข้าใจใช่ป่ะอ่ามันเป็นมันเป็นตลกร้ายแต่เขาก็ปั่นสุดชีวิตเลยมันบอกไปถึงบ้านตอนไหนไม่รู้ ถึงหน้าบ้านมันปุ๊บมัน ไม่เบรกไม่เลยเลยโยนจักรยานแล้วก็โดดลงจักรยานจักรยานล้มขึ้นขึ้นแม่มันบ่นโอ๊ยมัน มันก็ไม่บอกไม่พูดแม่แม่เลยกินของกินข้าวก็ไม่ไม่อาบน้ำไม่อะไรเลยนอน วันอาทิตย์มันบอกว่ามันเป็นไข้อ่อนๆเลยแบบเหมือนเหมือนเป็นไข้จับสั่นเหมือนเหมือนเรา
จะไปหัวโผล่
อ่าแต่มันไม่ถึงกับหัวปวดอะไรนะเหมือนแบบว่าแค่จะเป็นไข้แต่วันจันทร์มันก็พอมาโรงเรียนได้มันก็มาเล่าให้ป้าฟัง เรื่องราวที่แจ็คมาเล่าให้ฟังก็เป็นแบบพอแจ็คเล่าให้ฟังในช่วงนั้นนะคนก็เริ่มมาเยอะแล้วในห้องปาล์มก็เริ่มมาเยอะแล้วมันก็บอกว่าไอ้วันนั้นไงวันศุกร์ไง นี่แหละไอ้คนเนี้ย เนี่ย อ่ามันเกิดอุบัติเหตุอ่าแม่เพิ่งซื้อมอเตอร์ไซค์มาให้ใหม่อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะมันก็ไม่ใช่เรื่องผีเรื่องอะไรที่ไร้สาระอย่างเดียวนะครับก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจเด็กๆวัยรุ่นยุคนี้ด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่จะเพิ่ง อายุมากไม่มากกำลังวัยเรียนอยู่นะครับที่ดูคลิปนี้นะก็ฟังแล้วเป็นอุทาหรณ์นะก็คือแม่ซื้อมอเตอร์ไซค์มาให้ใหม่เขาพูดกันนะ เพิ่งซื้อมาให้ยังไม่ถึงเดือนเลยมั้งเนี่ยก็มาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้อ่ารถอีแต๊กรถอีแต๊กคิดดูมันไม่ได้เร็วนะรถอีแต๊กที่แบบเกี่ยวข้าวเลยนะแต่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 ที่แบบมันคงห้าวแบบบิดไม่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 ได้มองแบบคงได้บิดโชว์สาวอะไรเงี้ยเออแล้วก็เขาอะรถอีแต๊กอีแต๊กเนี่ย ขับมาปกติไอ้นี่ไปวิ่งชนเขาแล้วก็เข้าไปตรงล้อรถล้อรถที่เหยียบ คอเขาบอกว่าคอหัก อืมนี่แหละก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็สำหรับน้องๆวัยรุ่นวัยกำลังแบบเฟี้ยวฟ้าววัยห้าวนะฮะขับขี่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็เรื่องในวันนี้ก็มีประมาณนี้ อ่าก็ยังคงอยู่ในคอนเซ็ปต์ของเกมนะฮะ
ขนลุก
ก็ MIDWAY หกสิบเก้า สาระเกมสาระดี ก็ยังอยู่เรื่องผีก็ยังอยู่ในคอนเซ็ปต์ของเกมนะครับ ยังมีเรื่องราวมากมายเลยที่ลุงเหน่อที่ป๋าเนี่ยสัมผัสแล้วก็พบเจอมาตอนสมัยเด็ก เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง อ่าถ้ายังอยากฟังกันอีกยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับผีเนี่ยผีที่เกี่ยวกับเกมอย่างเงี้ย ก็สำหรับวันนี้ฝากติดตาม
ฝากติดตามช่อง MIDWAY หกสิบเก้า ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม แอดไอหลักสปอยเกมนั่นเอง
อย่าลืมลุงเหน่อด้วยนะ อ่า โอเคครับผมก็อาจจะมีคลิปต่อไป อี พี ต่อไปก็ได้กับรายการนี้ รายการใหม่
ใช
ที่มีชื่อว่าเจอดีเพราะ
่ ติดเกม
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ก็เราสองคนก็ลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย ชา